อันนี้ EP 3 นะครับ ตอนนี้วิ่งไป 322 กิโล สเกลลดลงมา สเกลน้ำมันนะ ลดลงมาขีดนิดๆ แล้วก็ วิ่งเหมือนเดิม วังหิน ทางด่วนพระราม 3นี่เรามา challenge ว่า จะได้ถึง 800 โลแม่หนึ่งถัง นี่คือแย่งคุณภรรยามาขับเลย ไม่ให้ทีขับเลย ขับเอง น่าจะได้นะ น่าจะเป็น EP 8 กว่าจะหมด เพราะวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ 55 กิโล ช่วงโควิด รถก็วิ่งแบบสบาย เจ้าคิสเนี่ย จากที่สังเกตขับเองนะ ถ้าเป็นรถติดแบบไหลๆอ่ะเขาประหยัดมากกว่า แต่นี้จะแบบ ช่วงโควิดขี่แบบ ไม่เกิน 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราจะมาดูกัน อันนี้ฟ้องว่าวิ่งได้ 526 นี่ขึ้นเนินนะครับ เทคนิคก็คือเนี่ย ขึ้นเนินผมก็ ใช้ EV เนาะ เพราะเวลาขึ้นเนินรถมันใช้แรงขับเคลื่อนเยอะ มันก็จะดึงพลังงานจากแบตไปใช้เยอะ เราก็ใช้เทคนิคเล็กๆน้อยๆ พอลงเนินเราก็ กดออก อันนี้ขึ้นสะพานนะ เดี๋ยวจะเห็นตอนเบาเครื่องนะว่า จะมีไฟสีฟ้ากระพริบเป็นใหญ่ๆใส่แบตเข้าไป โอเค Nissan Kicks e-Power นะครับ พบกัน EP 4 น่าจะตอนวิ่งได้ 400 กว่ากิโลนะ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ